มาดูเรื่องของยาเสพติดกันบ้างนะคะ คุณผู้ชมก็จะเห็นว่าเกิดการวิพากษ์วิจารณ์กันค่อนข้างที่จะมาก เกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติด แล้วก็ทำให้มีการคลุ้มคลั่งตามหน้าสื่อเกี่ยวกับข่าวคนที่มีภาวะทางจิตจากยาเสพติดนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ทีนี้จันทบุรีค่ะได้มีการเปิดโครงการฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดระยะยาว โดยใช้ศูนย์จันทารักษ์กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 115 เป็นสถานที่ฟื้นฟูนะคะเพื่อบำบัดฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน ที่ศูนย์จันทารักษ์กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 115 ตำบลโป่งน้ำร้อน อำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรี พระธรรมวชิระเมธีเจ้าอาวาสวัดหงส์รัตนาราม และพระราชธรรมเมธีเจ้าคณะจังหวัดจันทบุรี นายมนสิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี พร้อมด้วยพลตำรวจตรีพดุงศักดิ์รักษาสุข ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรี ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมพิธีเปิดโครงการฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดระยะยาวซึ่งก็เป็นโครงการนำร่องของการฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดระยะยาว บูรณาการทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ โดยใช้พื้นที่ของกองร้อยตชด.เป็นสถานที่ฟื้นฟู เพื่อบำบัดแก้ไขผู้ติดยาเสพติดอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน ซึ่งโครงการฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดระยะยาวปี 2567 นี้นะคะ ใช้ชื่อรุ่นศรีธัญญารักษ์มีผู้ได้รับการฟื้นฟูทั้งสิ้น 76 คน เข้ารับการบำบัดฟื้นฟูเริ่มมาตั้งแต่วันที่ 20 เมษายนนะคะ แล้วก็จะยาวไปถึงวันที่ 18 กรกฎาคม 2567 โดยใช้งบประมาณจากกระทรวงสาธารณสุขจำนวน 2,399,810 บาท จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดจันทบุรีจำนวน 108,360 บาท และจากพระธรรมวชิระเมธีและคณะสงฆ์รวมทั้งภาคเอกชนอีก 2,394,520 บาท โดยพิธีเปิดค่ะพระธรรมวชิระเมธีและพระธรรมเมธีได้เทศสอนผู้บำบัดในการดำเนินชีวิตประกอบกรรมดี และมอบสิ่งของเครื่องใช้อุปโภคบริโภคให้แก่ญาติผู้บำบัด